สถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดยังคงเป็นเรื่องใหญ่ที่เราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ และหลายคนได้รับผลกระทบด้วย เม บัณฑิตาก็เช่นกันค่ะ เธอเจอผลกระทบจากวิกฤตน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิบ้านเกิด ตอนนี้น้ำท่วมมิดถนนหน้าบ้านแบบไม่ทันตั้งตัว เกือบจะทะลักเข้าตัวบ้านนะคะ เจ้าตัวก็กังวลใจไม่น้อยเพราะที่บ้านก็มีผู้ป่วยนอนติดเตียงถึง2คน ตอนนี้กำลังเตรียมอพยพออกจากพื้นที่ หากน้ำไม่มีทีท่าว่าจะลด และที่สำคัญนั้นไม่สามารถกลับไปถ่ายละครได้เนื่องจากถนนถูกตัดขาดค่ะ
อันนี้สถานที่จริงเลยนะคะ บอกเลยว่า จมน้ำจริง
โอ้โหอันนี้คือที่ไหนอะไรยังไงคะพี่
จมน้ำจริงน้ำท่วมจริง อันนี้คืออำเภอเมืองนะคะ จังหวัดชัยภูมิค่ะ อันนี้คือบริเวณที่ท่วมช่วงหลังๆ ท่วมช่วงหลังๆ แล้วก็ยังถือว่าท่วมไม่เยอะ ไอ้ที่เยอะคือถนนถัดไป
ค่ะ
แต่ว่านี่คือบ้านพี่จะอยู่ตรงนี้นะคะนู่นนะคะข้ามเวิร์กน้ำไปทางฝั่งนู้น
โอ้โหทางบ้านพี่เมย์นี่ประมาณเท่าไหร่คะพี่กี่เซน
หน้าบ้านพี่อะค่ะ หน้าบ้านพี่นี่ก็น่าจะประมาณ10 เซนอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็วัดน้ำทุกวันเลยนะ เพราะว่าน้ำอะมันมาเร็วมากจริงๆ น้ำมันมาแบบ ไม่ทันตั้งตัว มันมาวันที่พี่กำลังจะกลับกรุงเทพด้วยไง
อ่า
กำลังจะกลับไปถ่ายละครอ่ะ แล้วพี่ก็โดนตำรวจไล่กลับเพราะว่าถนนมันโดนตัดขาด คือตอนนี้พี่ยังแบบไม่ถึงกับขนของอะค่ะ เพราะว่า บ้านพี่มีผู้ป่วยติดเตียง เวลาขนของมันจะเรื่องใหญ่มากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าขนของแบบพี่ก็ต้องรวบรวมแบบพี่ๆอาสามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงนี้คือดูแลยังไงคะพี่
พี่จะมีพี่เป็นพี่เลี้ยงอะค่ะ พี่เลี้ยงกับคุณแม่แล้วก็พี่ช่วยกันดูอยู่3 คน เพราะว่าบ้านพี่ผู้ป่วยติดเตียง2 คน
อ๋อ อันนี้
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงกับน้ำขึ้นมาถึงขนาดนั้นก็ยังดูแลโดย เหมือนเสมือนปกติอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมเนี่ยก็คุยกับคุณแม่แล้วว่ามันจะเรื่องใหญ่มากเลย กลับไม่ได้เลยเพราะว่าถนนขาดค่ะ ก็มีคนบอกว่าเนี่ยถ้าอ้อมไปทางฝั่งขอนแก่นได้อยู่แต่ว่าบ้านพี่ออกจากบ้านไม่ได้เลย
อืม
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ